สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกพาทุกคนมารู้จักกับน้ำตกไนแองการาค่ะ น้ำตกไนแองการานะคะ เป็นน้ำตกที่กั้นระหว่างอเมริกาและก็แคนาดานะคะ เป็นน้ำตกที่สวยแล้วก็ใหญ่ติดอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ ซึ่งน้ำตกไนแองการานะคะ เขาจะประกอบไปด้วยน้ำตก 3 แห่งที่แยกออกจากกันค่ะ 1 ก็คือน้ำตกเกือกม้า หรือบางครั้งก็จะเรียกว่าน้ำตกแคนาดานะคะ 2 น้ำตกอเมริกาค่ะ 3 คือน้ำตกที่เล็กๆ ผอมๆ ยาวๆ นะคะ ซึ่งเขาจะเรียกน้ำตกลักษณะแบบนี้ว่า Bridal Veil Falls ค่ะ แต่ว่าไปมันก็แอบคล้ายผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวตามชื่อของมันเหมือนกันนะคะ น้ำตกไนแองการานะคะ อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือสามารถมองวิวได้จากทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งแคนาดาค่ะ ถ้ามองจากฝั่งอเมริกานะคะ ก็จะได้วิวประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็คือวิวถ้าเกิดมองจากฝั่งแคนาดาค่ะ ซึ่งมองจากฝั่งแคนาดานะคะ จะได้วิวที่ครบแล้วก็สวยกว่าค่ะ แต่ถ้าอยู่ฝั่งอเมริกานะคะ แล้วก็เพื่อนๆอยากได้วิวสวยๆครบๆนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆไปลงเรือชมวิวกันค่ะ หากเพื่อนๆนะคะจะลงเรือจากฝั่งอเมริกา หลังจากซื้อตั๋วแล้วนะคะ ก็จะมาที่หอคอยเขียวๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลงลิฟต์นะคะ เพื่อมาขึ้นเรือด้านล่างค่ะ ราคาค่าตั๋วเรือนะคะ จะอยู่ที่ผู้ใหญ่ 25 เหรียญ 25 เซนต์ เด็ก 5-12 ปีนะคะ จะอยู่ที่ 14 เหรียญ 75 เซนต์ และเด็กต่ำกว่า 5 ขวบขึ้นไปจะขึ้นฟรีค่ะ ฝั่งอเมริกานะคะ จะใส่เสื้อกันฝนสีฟ้าค่ะ สำหรับครอบครัวของเรานะคะ เราจะไปล่องเรือฝั่งแคนาดาค่ะ แล้วฝั่งแคนาดานะคะ จะใส่เสื้อกันฝนสีแดงค่ะ ไหนๆจะมาเที่ยวน้ำตกไนแองการาทั้งทีนะคะ ก็จะต้องล่องเรือใช่ไหมคะ พลาดอะไรพลาดได้แต่ไม่ควรพลาดการล่องเรือนะคะ แนะนำมากเลย และน้ำตกไนแองการานะคะ ว่ามองจากที่ไกลๆแล้วว่าสวยแล้วนะคะ พอมองใกล้ๆยิ่งสวยเข้าไปอีกค่ะ และยังบวกไปด้วยความทรงพลังแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ พอยิ่งเข้าไปใกล้น้ำตกนะคะ ตรงช่วงน้ำตกเกือกม้าค่ะ ละอองน้ำก็ยิ่งเยอะ ครอบครัวของเราก็เลือกที่จะชมวิวแบบแห้งๆ ขอเข้าไปอยู่ในห้องกระจกค่ะ แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไปจองยืนกันบนดาดฟ้าหรือไม่ก็อยู่ด้านหน้าของเรือนะคะ เพราะว่าจุดตรงนั้นเนี่ยจะสัมผัสกับน้ำตกเกือกม้าได้แบบชัดๆเต็มๆเลยค่ะ นกเห็นนะคะว่ามีคำถามที่ถามกันบ่อยมากนะคะสำหรับคนที่จะมาเที่ยวน้ำตกไนแองการานะคะ ว่าจะนอนโรงแรมฝั่งอเมริกาหรือว่าฝั่งแคนาดาดีกว่ากันค่ะ นกแนะนำนะคะว่าฝั่งแคนาดาจะได้วิวที่สวยกว่าค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องพักโรงแรมที่ใกล้น้ำตกด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพักโรงแรมที่ใกล้น้ำตกนะคะ เพื่อนๆจะได้วิวที่สวยกว่าค่ะ สามารถนั่งมองน้ำตกได้จากระเบียง กลางคืนก็นอนมองไฟจากน้ำตก มันฟินมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมเช็คในเรื่องของเอกสารด้วย พวกเอกสารการผ่านแดน หรือพวกวีซ่าอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนมาได้นะคะ และที่น้ำตกไนแองการานี่นะคะ ไม่ได้มีแค่มาถ่ายรูปกับน้ำตก แล้วก็ล่องเรือเท่านั้นนะคะ อย่างฝั่งแคนาดาเนี่ยเขาก็จะมีสวนสนุกให้เพื่อนๆได้แวะเล่น แล้วก็หรือไม่ก็แวะถ่ายรูปเล่นด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการนั่งสลิงข้ามน้ำตก มีขึ้นไปชมวิว 360 องศาบนหอคอย และบนหอคอยนี้นะคะ เขาก็มีร้านอาหารด้วย ซึ่งเราสามารถนั่งกินอาหารแล้วเราก็นั่งชมวิวน้ำตกไปได้ด้วยในตัวนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์ชมวิวด้วยจ้า แล้วส่วนในฝั่งของอเมริกานะคะ ก็จะมีทัวร์ไปชมวิวน้ำตกแบบใกล้ชิดค่ะ ราคาค่าตั๋วนะคะจะอยู่ที่ผู้ใหญ่ 19 เหรียญ เด็กอายุ 6-12 ปี จะอยู่ที่ 16 เหรียญค่ะ แล้วก็เด็กต่ำกว่า 5 ขวบลงไปฟรีค่ะ และจุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะคะก็คือบนสะพานเรนโบว์นะคะ สะพานเรนโบว์ก็จะเป็นสะพานที่ข้ามระหว่างอเมริกาและก็แคนาดาค่ะ แต่ว่าเราสามารถไปที่บนสะพานนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปได้จากที่นั่นค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมเบาๆนะคะ ที่นกอยากแนะนำก็คือการนั่งรถรางชมรอบอุทยานไนแองการาค่ะ ราคาค่าตั๋วผู้ใหญ่ 3 เหรียญเด็ก 2 เหรียญค่ะ วันนี้ลากันไปด้วยวิวน้ำตกไนแองการายามค่ำคืนนะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้านะคะนกจะไปไหนและจะทำอะไร เพื่อนๆลองติดตามดูนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ